สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันในวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงก็ไป preview ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับวันนี้เลือกทีมมหาชนแฟนบอลชาวไทยก็เป็นกองเชียร์เยอะคือทีมชาติอังกฤษวันนี้จะบุกไปเยือนแอนโดรานะครับเป็นเกม qualify บอลโลกนัดที่สามนะครับจะเล่นกันห้าทุ่มตรงนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่นี้ฝากคอบอลไว้เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับก็ได้พูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่เนี่ยอังกฤษก่อนหน้านี้ครับนำเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม เค นะครับในโซนยุโรปมีอยู่หกแต้มจากการลงเล่นไปสองเกมชนะรวดเลยยิงไปห้ายังไม่เสียประตูส่วนแอนดอร่าเป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับแข่งไปแล้วสองเกมเช่นกันนะครับยังไม่ชนะใครแพ้รวดเลยแล้วก็โดนยิงไปถึงสี่ประตูนะครับลูกได้เสียนี่ติดลบไปสี่นะครับผลงานของอังกฤษกับแอนดอร่าเนี่ยถ้าชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าอังกฤษดีกว่าเยอะนะครับ สถิติเดิมๆเวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอังกฤษซึ่งจะยิงทางด้านแอนดอร่าเนี่ยพักหลังๆก็ถล่มยับเลยเหมือนกันเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอังกฤษบุกไปชนะ ห้าศูนย์ มีชนะ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ ก็เป็นฟุตบอลที่มันคนละคลาสมาวันนี้ผมก็เชื่อว่าทางทูเคิลเองกุนซือของทีมชาติอังกฤษก็คงจะเน้นเดินหน้าเก็บแต้มนะครับเพราะว่าต้องการที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะสตาร์ดังๆแฮร์รี่เคนโคพาเมอร์บูกโยซาก้าจูดเบลลิงแฮมแอนโทนีกอร์ดอนเดคแคนไลท์ก็อยู่กันครบหมดเกมรับก็จะมีเลวิโควิลนะครับมีเอสลีคอนซาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็รวมไปถึงประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็มองในเรื่องขุมกำลังตัวหลักตัวจริงตัวสำรองคลาสฟุตบอลแล้วก็ศักยภาพโดยรวมอังกฤษเนี่ยดีกว่าทุกอย่างถึงแม้ว่าจะบุกไปเยือนก็ตามอังกฤษเคยบุกไปชนะทางด้านแอนโดรามาแล้วห้าประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เชื่อว่าจะเป็นวันที่อังกฤษเดินหน้าบุกเดินหน้าลุยเพื่อที่จะต้องการสามแต้มจากหกคะแนนถ้าได้อีกสามก็จะเป็นเก้าโอกาสที่จะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบสุดท้ายที่อเมริกาก็ค่อนข้างจะสูงแม้ว่าโปรแกรมจะเหลือเยอะก็ตามแต่ผมเชื่อว่าทูเคิลเป็นฟุตบอลที่เคี่ยว ต้องการผลก่อนแต่ว่าศักยภาพของอังกฤษมันดูเหนือกว่านะแอนโดราเล่นในบ้านยังไงก็สู้อังกฤษไม่ได้สี่ลูกผมเชื่อว่ายิงถึงครับคู่นี้ชอบไปที่ทีมชาติอังกฤษน่าจะถล่มแอนโดราไปได้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เป็นเกมระหว่างฟินแลนด์กับทางด้านฮอลแลนด์ฟินแลนด์สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเก็บไปได้สี่แต้มส่วนฮอลแลนด์นะฮะไปติดภารกิจยูฟ่าเนชั่นลีกเกมนี้จะเป็นเกมแรกอ่าคู่นี้ผมชอบทีมชาติฮอลแลนด์ครับเชื่อว่าฮอลแลนด์น่าจะบุกไปชนะทางด้านฟินแลนด์ได้นะครับสองคู่ค่ำคืนวันเสาร์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปชอบสองทีมเยือนทั้งสองคู่แล้วก็เป็นอ่าสองทีมเยือนสองทีมใหญ่นะครับชอบอังกฤษแล้วก็ฮอลแลนด์นะครับอ่ะพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้วันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันเสาร์ครับที่ เจ็ด มิถุนายนครับโปรแกรมฟุตบอลระดับทีมชาติยังคงเดินหน้าทำการแข่งขันกันแบบต่อเนื่องนะครับ วันนี้จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปคู่ที่จะเลือกมาพูดคุยพรีวิววันนี้ก็จะเป็นแอลเบเนียเจอเซอร์เบีย ลงเตะในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแอลเบเนียเจอกับเซอร์เบียแอลเบเนียเนี่ยลงเล่นมาแล้วในบอลโลกรอบคัดเลือกตรงนี้นะครับสองนัดคือแพ้อังกฤษ ศูนย์สอง แล้วก็ชนะอันดอร่า สามศูนย์ ก็เจอทีมเก่งแพ้เจอทีมที่อ่อนกว่าชนะอันนี้ก็คือตามฟอร์มนะครับนาชุดนี้ของแอลเบเนียเองยังมีนักเตะอย่างนะครับคิสลานอัสไลนีกองกลางจากอินเตอร์มิลานเป็นหัวใจหลักในเกมแดนกลางนะครับแล้วก็กองหลังมากประสบการณ์อย่างเอลซานฮีไซแล้วก็เบราดชิมซิตี้แล้วก็รวมถึงกองหน้าอย่างอาร์มันโดโบรยาจากเชลซีซึ่งซีซั่นที่แล้วที่ไปย้ายไปเล่นกับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวนะครับนักเตะเหล่านี้ก็ยังพอพอที่จะแบกทีมแอลเบเนียได้ส่วนเซอร์เบียบ้างนะครับเซอร์เบียนี่คือการลงเล่นเกมแรกเลยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็นำทัพโดยกองหน้าชื่อดังสามคนเหมือนเดิมนะอเล็กซานดรามิโตวิชลูกาโยวิชแล้วก็นะครับดูชานวลาโฮวิชสามคนนี้เป็นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กองหลังอย่างมิเลนโควิชจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นบอลสไตล์แล้วก็เกรดบอลเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไม่มากนักซึ่งเซอร์เบียอาจจะดูดีกว่าด้วยชื่อเสียงแต่ว่าการมาเยือนแอลเบเนียวันนี้ไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าบอลโซนนี้นะครับนอกจากเล่นกันแบบสูสีแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของเรื่องราวในอดีตการแบ่งแยกประเทศอะไรทำนองนี้เนี่ยเกี่ยวพันกันอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นความเต็มที่ความจริงจังนะครับโอ้โหเกินเป้าเกินร้อยแน่นอนนะครับก็มองแล้วเซอร์เบียครับลงเล่นเกมแรกมาเยือนตรงนี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอนครับโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอผมเชื่อว่ามีค่อนข้างสูงครับเซอร์เบียยากมากที่จะบุกเอาชนะแอลเบเนียและเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียเองนั้นน่าจะมีโอกาสเก็บอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนในการรับมือกับเซอร์เบียในเกมวันนี้ได้นะครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมครับฝากช่องด้วยติดตามกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแจ้งเตือนคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างแล้วก็สนทนาภาษาลูกหนังร่วมกันได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์นะครับนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่เป็นมีได้ใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เป็นค่ำคืนในในช่วง FIFA Day แหละนะครับ ก็ยังดีถือว่า FIFA Day มันก็ยังเป็นทีมชาติมีบอลใหญ่ให้ดูนะ เหมือน วี จี Sport ก็จะมีถ่ายให้ดูทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอะไรต่างๆนะครับ ทั้งโซนเอเชียอะไรต่างๆ ก็ สามารถจะติดตามหาดูได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะมี เอ เอส Play ด้วยนะครับอ่ะก็ไล่เรียงกันไปวันนี้ค่ำคืนวันเสาร์ออสเตรียเจอกับโรมาเนียครับบอลระบบของออสเตรียถือว่าใช้ได้นะครับตัวผู้เล่นโอเคด้วยครับทุกท่านติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับเจอกันตรงนี้ครับกับช่องกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ ฝากด้วยกับทีมงานช่องของบอลวันนี้นะครับภาษาไทยได้เลยนะครับบอลวันนี้ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่ม add ไลน์เข้ากลุ่มมาได้นะครับผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับครูฟุตบอลชื่อดังนะครับผู้บรรยายกีฬานะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับรวมไปถึงข้อมูลสถิติความเคลื่อนไหวรายละเอียดตัวผู้เล่นนะครับกับทีมงานคุณภาพของบอลวันนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มไว้ให้กับคอฟุตบอลได้ติดตามกันละกันนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับเป็นออสเตรียเจอกับโรมาเนียเนี่ยน่าสนใจโรมาเนียดูดีขึ้นมาในช่วงหลังนะครับแล้วก็ออสเตรียเนี่ยเปิดหัว นัดนี้นัดแรกนะครับ ทำให้แต้มเนี่ยต้องไล่ตามคนอื่นเขานะครับขณะที่โรมาเนียแอบลุ้นไปบอลโลกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะต้องไปแย่งกับนี่แหละออสเตรียแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาซึ่งก็ถือว่ายังไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับออสเตรียชุดนี้ก็ บอลระบบอยู่แล้วนะครับแนวรับก็พวกเล่นอยู่ในบุนเดสนะครับฟิลิปไลฮาร์ด แกโนทาลเนอร์นะครับตรงกลางก็โอ้โหอยู่บุนเดสหมดเลยครับฟลอเรนกิลิตนิโคลัสไซวาลคลาดไลเมอร์อย่างเงี้ยนะครับตัวลุกก็โรมาโนชมิดอ่าคริสตอฟบอมการ์เนอร์อยู่กับอยู่กับไลซิกใช่ไหมไอโรมาโนชมิดก็อยู่กับเบเมนหรือวบวกนี่แหละเออแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นมิเชลเกโกลิชก็จำเทคนิคนะครับโรมาเนียโรมาเนียข้างหลังดีดิใช่ไหมอ่าอันเดลาติอูเดี๋ยวดิใครเจ็บไปอ๋อลาดูดากูชินเจ็บไปครับไม่งั้นแล้วก็ยานิสฮาจี้สองตัวหลักโอ้หายไปเยอะครับถ้าอย่างนี้ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะอ่าก็จะเหลือมีไฮโปเปสคูคุมเกมรับนะครับตัวลุกก็มีนิโคเลสแตนซีอูมาริอุสมาลินที่ยังพอรู้จักลัสจวนมาลินอ่าประมาณนี้นะครับตัวลุกก็เดนิสมันเดนิสดากุตนะครับน่าจะประมาณนี้เลยสำหรับโรมาเนียซึ่งดูดีขึ้นมานะผีดิบดีตั้งแต่ช่วง เก้าสิบ เก้าสิบสี่ แล้วก็ยุค สองพันสิบ ขึ้นมาหายไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ครั้งนี้พวกเขาคาดหวังไปบอลโลกนะครับแต่ว่าการบุกมาเยือนออสเตรียครั้งนี้ผมว่าไม่น่ารอดครับ เจ้าถิ่นดีกว่าเล็กน้อยครับก็จะเป็นฝ่ายเก็บสามคะแนนได้ลุ้นสกอร์ที่สองของออสเตรียดีกว่าครับคุณภาพผู้เล่นวิธีการระบบออสเตรียชั่วโมงนี้ดีกว่าทางด้านของโรมาเนียครับคลิปนี้ฝากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ